ส่องผลผลิตไร่คณารศของเวียร์ขึ้นแท่นเศรษฐีปีนี้ขายหมดเกลี้ยง ทั้งหล่อทั้งรวยแถมยังขยันสุดๆสำหรับพระเอกพ่อลูกหนึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ ที่ตอนนี้นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วหนุ่มเวียร์ยังมีอีกหลายอาชีพ หลายบทบาทที่ต้องรับผิดชอบทั้งธุรกิจรวมถึงพืชผลเกษตรที่เจ้าสาวไปซุ่มซื้อที่ดินไว้กว่าแปด ไร่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำสวนทุเรียนสวนเงาะลองกองและอีกสารพัดส่งขายรับทรัพย์ทุกปี ล่าสุดภรรยาสาววิกกี้พีมนยาได้อวดผลผลิตทุเรียนพรีเมียมจากไร่คณารศ ที่ปีนี้นอกจากจะแบ่งไว้ทานเองบ้างแล้วหนุ่มเวียก็ตัดสินใจขายเหมาหมดเกลี้ยงทั้งสวน โดยวิกกี้ระบุว่าทุเรียนเกรดพรีเมียมอร่อยหอมหวานละมุนนุ่มลิ้น เม็ดเล็กเนื้อเยอะจากไร่สวนคณารศเราค่ะปีนี้ขายส่งเหมาหมดเร็วมากปีหน้าทางเราจะกันไว้ส่วนหนึ่งขายปลีกให้ทุกคนได้ชิมของดีของอร่อยกันนะคะ ปลอผลไม้จากไร่สวนคณารศตอนนี้เรายังไม่ได้ขายช่องทางอื่นนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดอัปเดตได้จากช่องทาง Official อีกของปาและมีงับ ขณะที่คุณแม่ของหนุ่มเวียยังได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าว้าวทุเรียนไร่คณารศเนื้อสวยน่าอร่อย ปีที่แล้วทานเยอะมากยังอิ่มอยู่เลย